หายดูมสื่อ natzilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ natzilla นะครับผมกับอีเวนต์ฮาโลวีนปี 2022 ของเกม Fate Grand Order Halloween Rebellion ทั้ง 108 คน ซึ่งนำโดยมังกรเก้าลายเอลิซาน้องโซยเซของผู้เหยียนจัวหรือโคเอนชากุ และขุนพลศึกจากตำนานห้องศิลป์หวงเฟยหู ซึ่งอีเวนต์ฮาโลวีนในครั้งนี้ใช้ธีมหลักของนวัตกรรมของจีน ซ่องกังหรือว่า 108 ผู้กล้าแห่งเขาเหลียนซาง แล้วมันฮาโลวีนยังไงวะ โดยเปิดตัวมาไอดอลมังกรเอลิซาเบธของเรา และมังกรเก้าลายสื่อจิ้นกำลังปะทะกับเงาปริศนาที่มันเนี่ยทำการแย่งชิงจอกศักดิ์สิทธิ์และปราสาทชัยเต้ซึ่งเป็นปราสาทของเอลิซาเบธไป และทำให้เอลี่และสื่อจิ้นเนี่ยโดนคำสาปจนต้องถอยหนีออกมา และทำให้ตัวพวกเขาเนี่ยสามารถมีร่างวิญญาณอยู่ต่อไปได้ยาก สื่อจิ้นจึงทำการมอบพลังของมังกรเก้าลายแก่เอลิซาเบธและก็ถือกำเนิดมังกรเก้าลายเอลิเซ่ขึ้น และเพื่อที่จะทำการต่อต้านเงาปริศนานั้น จึงตั้งเป้าหมายที่จะทำการรวบรวมพรรคพวกแห่งเขาเลียนซาน ทางฝั่งของพวกเราคานเดียที่กำลังเตรียมตัวเพื่อต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนก็ตรวจเจอจุดแปรผันขึ้น โดยที่พวกเราเนี่ยตรวจเจอซากปราสาทชัยเต้และเซอร์วานปริศนาที่นั่น ปริศนามากเลย โดยในครั้งนี้มีเซอร์วานที่สามารถเข้ากันกับจุดแปรผันครั้งนี้เนี่ยเยอะมาก จนแน่นเอียดห้องควบคุมเลย ดาวินชีก็เลยให้บูดิก้าเนี่ยทำการเลือกว่าจะให้ใครไปก่อน และสมาชิกกลุ่มแรกของเราก็มีแม่ครัวบูดิก้า สาวระบำมาตาฮารี พี่เลี้ยงเด็กโรบินฮูด อย่าให้มันจับจอกอามากุสะชิโร่และตัวการฮาโลวีนปีที่แล้วชักเดอโมเลและก็ทำการเรชิป เมื่อมาถึงพวกเราก็โดนกองโจรโจมตี แต่พวกนี้หารู้ไม่ว่าหาเรื่องกับผู้ใดอยู่ ก็เลยโดนตืบกลับ และก็ให้พวกมันพามาหาหัวหน้าของพวกมันที่อยู่ที่ปราสาทชัยเต้ และเราก็ได้เจอกับมังกรเก้าลายเอลิซา ไม่มีใครตกใจเลยที่เป็นเอลิซาเบธ เอลิซาร่างนี้เนี่ยมีนิสัยเด็กลงนะตามขนาดของร่างกาย ถึงแม้จะเป็นเด็กว่าง่ายก็ตามนะ แต่ก็มีความเอาแต่ใจบ้าง เป้าหมายของนางเนี่ยคือการรวบรวมพรรคพวกแห่งเขาเหลียนซานเพื่อทำการแก้ไขจุดแปรผันแห่งนี้ และให้ตัวเรามาสเตอร์เนี่ยเป็นหัวหน้าของที่นี่ เพื่อการนั้นพวกเราจึงจำเป็นต้องทำการรวบรวมพรรคพวก108 คน ตามตำนานของซ่องกัง โดยขณะที่อยู่ที่เขาเหลียนซานนั้น ก็มีการจัดงานเลี้ยงฉลองดื่มเหล้ากันทุกวันเลยจ้า เพราะว่ามีน้ำตกที่เหล้าเนี่ยสามารถไหลรินลงมาได้ไม่มีวันหมด แกงขี้เมาถูกใจในสิ่งนี้ และในขณะที่พวกเราเนี่ยกำลังทำการรวบรวมพรรคพวกนั้นน่ะ ก็มีการโจมตีของทางฝั่งราชสำนัก นำโดย1ใน108ผู้กล้าของเขาเหลียนซาน ผู้เหยียนจัว และยอดแม่ทัพจากตำนานห้องศิลป์หวงเฟยหู โดยน้องสวยเสียของผู้เหยียนจัวคนนี้เนี่ยบอกว่าตนเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมที่โดยอัญเชิญมาเพื่อทำการทำลายเขาเลียนซานทิ้งทัพของเราที่กำลังเสียเปรียบแต่ว่าโชคชะตายังไม่ทอดทิ้งการส่งกำลังเสริมของคานเดียก็มาช่วยเหลือได้ทันนำโดยหนึ่งในผู้กล้าของเขาเลียนซานเยี่ยงชิงทำให้ทางฝั่งของน้องสวยเสียของเห็นท่าไม่ค่อยดีเลยจำเป็นต้องถอยหนีไป และในการเลี้ยงฉลองในคืนนั้นปู่โมเรียตี้ก็มาทำการอธิบายเกี่ยวกับน้องสวยเสียของผู้เหยียนจัวว่าตัวของปู่ที่ชินจูกุเนี่ยได้ทำการผสมวิญญาณมายามามากมายผู้เหยียนจัวก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยนำมาผสมกับเอ็มพูซ่าปีศาจหญิงสาวจากเทพกรนามกรีกกล่าวกันว่ามีขาข้างหนึ่งเป็นทองแดงหรือขาของลา มีนิสัยที่ขี้ขลาดที่จะทำการวิ่งหนีเมื่อมีคนมาดูถูกมันแม้นายเนี่ยจะมีความสามารถที่แข็งกล้ามากก็ตามแต่เพราะว่าเอ็นพูซ่าในร่างทำให้สภาพจิตใจที่อ่อนไหวได้ง่ายโดนด่านิดหน่อยก็ทรุดแล้วตู่ก็เลยไม่ได้เอานางมาใช้และไปเลือกเยี่ยงชิงที่โดนผสมกับดอปเปลเกงเกอร์มาใช้ที่ชินจูกุแทนนั่นเอง แปลว่าปู่เนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้ลุงถือกระบองคู่กลายเป็นสาวสวยเสียของว่าแต่ปู่ผสมตัวบ้าอะไรไว้อีกเปล่าเนี่ย และในคืนนั้นวิญญาณส่วนหนึ่งของตัวเราก็หลุดออกจากร่างหลุดง่ายเนอะไปยังตุ๊กตาที่อยู่ทางฝั่งของคู่เหยียนจัวและนางก็ขอร้องวิงวอนให้เราในร่างตุ๊กตามาเป็น master ของนาง ถึงแม้ทางฝั่งของน้องสวยเสียของจะมีตัวเราที่เป็นตุ๊กตามาเป็น master แล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถต่อกรกับทางฝั่งของเขาเลียนซานได้เพราะว่าจำนวนเซอร์วาที่แตกต่างกันมากเกินไปพวกนางก็เลยตัดสินใจที่จะทำการหาพวกเพิ่มโดยหวงเฟยหูเนี่ยทำการเสนอตัวว่าจะไปทำการหาเองเพราะว่าจะมารักษาสภาพจิตใจของน้องสวยเสียของตลอดเวลาเนี่ยก็น่าจะไม่ไหวเฮียหวงเฟยหูเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาที่เขาเหลียนซานเผื่อว่าจะได้พักพวกจากที่นี่ใช้ logic แบบไหนคิดฟะแต่ก็ทำได้เพียงแค่มากินเหล้าเลี้ยงฉลองและก็ต่อสู้ประลองฝีมือเฉยๆไม่สามารถเชิญชวนใครได้เลยก็แหงสิระหว่างทางกลับตัวเขาเนี่ยก็ได้เจอกับเชียงเหลียงอี้ขุนพลหญิงผู้เลื่องชื่อในการปราบโจรและไท่กงหวังเซียนผู้เป็นกุนซือในตำนานห้องศิลป์เช่นเดียวกันกับตัวของหวงเฟยหูและก็สามารถเชื้อเชิญพวกเขาเนี่ยมาอยู่ทางฝั่งของราชสำนักได้สำเร็จทั้งคู่ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากจนน้องสวยสีของพอได้ยินชื่อของพวกเขาปั๊บ ก็ถึงกับช็อกแล้วก็ล้มลงไปเพราะว่าพวกเขามีชื่อเสียงมากเกินไปมากกว่าตัวเองซะอีกไหวไหมครับน้อง เอ๊ะน่าจะเอ๊ะแหละโดยไท่กงหวังและหวงเฟยหูเนี่ยต่างก็รู้สึกว่ามีสิ่งที่ผิดปกติอยู่กับตัวของน้องสวยเสียของดูเหมือนว่าน้องเนี่ยจะมีการลงอาคมอะไรแปลกๆไว้อยู่ที่ร่างกายของตัวเองโดยที่ตัวของน้องไม่รู้สึกตัว ในวันรุ่งขึ้นทางฝั่งของราชสำนักน้องสวยเสียของที่ได้มาสเตอร์ตุ๊กตาฟักทองและเซอร์วานสองตัวมาช่วยเสริมทัพแล้วจึงตัดสินใจยกทัพเข้าโจมตีเขาเหลียนซานอีกรอบหนึ่งการต่อสู้สูสีจนน้องสวยเสียของและเอลิซามาเผชิญหน้าตัวต่อตัวน้องสวยเสียของที่ต่อสู้ได้เปรียบและพยายามจะกล่อมให้เอลิซายอมแพ้แต่โดยดีเพราะว่าน้องไม่อยากจะทำการฆ่านาง เอลิซาไม่ยอมด่าน้องสวยเสียของกลับและปิดท้ายด้วยเกลียดฮูเหยียนจัวที่สุดเลย ทำให้น้องสวยสีของถึงกับกระอักเลือดออก ล้มลงแม่ทัพล้มลงแบบนี้แล้วทางฝั่งของราชสำนักไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นต้องถอยทัพกลับไปก่อนกลับไท่กงหวังก็ได้ทำการส่งนามบัตรของตนให้แก่โมเล่จังเพื่อทำการแอบติดต่อในภายหลัง ในคืนนั้นเอลิซาร้องไห้โฮเลยจ้าเพราะว่ารู้สึกผิดที่ไปบอกว่าเกลียดน้องสวยเสียของส่วนทางฝั่งของน้องสวยเสียของเนี่ยก็ได้รับ damage ทางด้านจิตใจอย่างหนักหน่วงจนขอร้องให้ตัวเราที่เป็นตุ๊กตาสรรหาคำชมมาชมนางให้มีกำลังใจคืนกลับมาโอเคโอเคโอเคเก่งจ้าเก่งที่สุดเลยจ้า ส่วนตัวเราที่โดนโมเล่เรียกมาคุยติดต่อกับไท่กงหวังทำให้รู้ว่าการรวมตัวกันของเขาเหลียนซานเนี่ยมีผลกับพิธีกรรมของตัวการที่อยู่เบื้องหลังซึ่งวิธีที่จะทำการหยุดได้นั้นเนี่ยวิธีง่ายสุดก็คือทำให้เหล่าเซอร์วานของเขาเหลียนซานหายตัวไปแต่เราก็ไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดทำเช่นนั้นแล้วเอลิซาจะร้องไห้ไทกงหวังเองก็บอกว่าฮู้เหยียนจัวเนี่ยก็ไม่อยากจะทำการฆ่าเซอร์ฟานของทางฝั่งของเขาเหลียนซานด้วยเพราะจริงๆแล้วทั้งฮู้เหยียนจัวและเอลิซาต่างก็เป็นห่วงกันและกันไม่อยากจะฆ่าฟันกันเองหรือว่าทะเลาะกันด้วยซ้ำไปเพียงแต่ทุกคนก็คิดว่าทั้งคู่เนี่ย ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะสามารถคุยคืนดีกันได้ง่ายๆโถโถโถ ก็เลยตัดสินใจที่จะให้ทั้งคู่เนี่ยมาทำการปะทะกันตัวต่อตัวเพื่อที่จะสามารถเปิดใจของกันและกันได้และวันรุ่งขึ้นก็มาเป็นวันแห่งศึกตัดสินการเผชิญหน้าระหว่างฮู้เหยียนจัวและมังกรเก้าลายเอลิซาและตัวเราที่เป็นมนุษย์และตัวเราที่เป็นร่างตุ๊กตา ท่ามกลางทหารของราชสำนักและเซอร์วานฝั่งเราที่กินเหล้าจนเมาก่อนจะออกรบทำอะไรของพวกแกฟะ <laughs> โดยในเกมเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเข้าทางฝั่งใครระหว่างน้องสวยเสียของหรือว่าเอลิซาไม่ว่าใครจะชนะเนี่ยน้องสวยเสียของก็มาเปิดใจว่าความจริงแล้วนางเนี่ยรักเขาเหลียนซานมากภายใต้การนำของหัวหน้าเขาเหลียนซานซ่องกังทำการปราบปรามเหล่าทรชนต่อสู้เพื่อประเทศแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหลือเลย ทุกคนก็ได้ตายจากไปถ้าเขาเหลียนซานมาทำการรวมตัวคบกันอีกครั้งนั่นจะนำไปสู่ความตายของทุกคนที่เขาเหลียนซานหูเหยียนจัวไม่อยากจะให้เรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นอีก แต่เอลิซาก็บอกไม่ยอม และบอกว่าครั้งนี้เนี่ยจะทำการสร้างเขาเหลียนซางที่เต็มไปด้วยความสนุกจะไม่เกิดความผิดพลาดอย่างนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง และสื่อจิน ก็มาเปิดใจคุยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่ตัวเองโดนยิงธนูตายเลยแม้แต่น้อยถ้าชาติหน้ามีจริงก็คงทำเรื่องเช่นนี้เหมือนเดิมผู้เย็นจัวได้ยินเช่นนั้นจึงตัดสินใจที่จะทำการเข้าร่วมเขาเหลียนซานอีกครั้งหนึ่งและจะต่อสู้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนั้นขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง แต่นั่น นำไปสู่พิธีกรรมที่โดนวางไว้โดยตัวการที่แท้จริงของเหตุการณ์ครั้งนี้นั่นก็คือสี่กังฉินหกกบฏ สี่กังฉินคือสี่ขุนนางผู้คดโกงในราชสำนักซ่งในนิยายซ่องกังซึ่งประกอบด้วยเกาฉิวหยางเจียนทงก้วนและไช่จิงและหกกบฏในที่นี้ก็คือกบฏ6คนในช่วงราชวงศ์ซ่งเหนือตามประวัติศาสตร์จริงนำโดยไช่จิงซึ่งใช้อำนาจในฐานะเสนาบดีเปลี่ยนกฎหมายเพื่อเอื้อพวกพ้องของตนนำพาไปสู่ความล้มเหลวในการปกครองและโดนเนรเทศในท้ายที่สุดพวกมันที่ไม่น่าจะมีโอกาสที่จะมาอยู่ในที่แบบนี้ได้นี่เป็นโอกาสหนึ่งในหมื่นที่พวกมันจะมีและมันก็ได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาและหวังที่จะทำการสร้างอำนาจให้แก่ตัวเองอีกครั้งหนึ่งโดยพิธีกรรมของสี่กังฉินหกกบฏทำให้เหล่าเซอร์วานที่กินเหล้าไปเนี่ยโดน debuff กันไปหมดเพราะว่ามีการวางยาพิษไว้อยู่ในนั้นไม่พอมันยังทำการปรับเปลี่ยนกระแสวิญญาณและยังมีพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยและมันก็หวังที่จะทำการหว่านล้อมให้ฮู้เหยียนจั่วเนี่ยเข้าไปเป็นพวกของมันด่าน้องเป็นชุด แต่มันไม่ได้ผลโดนน้องใช้กระบองเนี่ยบ้องกลับใส่หน้าและนางก็บอกว่าคนที่ต่ำต้อยกว่าตัวเองเนี่ยมาด่าก็ไม่รู้สึกหรอกนะถึงแม้ตัวฉันจะตกใจก็ตามพูดเหมือนจะเท่เลยนะและการต่อสู้ศึกตัดสินก็เริ่มต้นขึ้น กระจอกเจ้าฟ้า จบการต่อสู้ชนะแบบงงๆเหล่าเซอร์วาที่โดน debuff เนี่ยก็บอกอาการของตัวเองว่าเหมือนจะเป็นแบบแค่เมาค้างอ่ะซะงั้นซึ่งจริงๆแล้วพวกเซอร์วานฝั่งเราเนี่ยมันดื่มเหล้าไปเยอะมากประมาณ 25,000 ลิตรเองอ่ะไม่เยอะหรอกเนอะทำให้พิษที่อยู่ในเหล้าเนี่ยโดนเจือจางส่วนกระแสวิญญาณเนี่ยที่โดนมันปรับเปลี่ยนไปก็โดนไท่กงหวังแอบแก้อยู่เนียนๆส่วนจอกศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้จอกศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับยะฮู เอาออกมาจากมือมันซะ ในคืนก่อนหน้านั้นอามากุสะโลโบและหวงไฟหูก็ให้ความร่วมมือไปเอาจอกศักดิ์สิทธิ์ที่โดนซ่อนไว้อยู่ใต้ดินของเขาเลียนซางออกมาได้สำเร็จทำให้สี่การชินหกกบฏเนี่ยหมดสิ้นหนทางโดยเอลิซาสั่งให้ไปทำงานเพื่อชดใช้ความผิดภายหลังพวกมันเลยไปทำงานอยู่ที่บาร์ของปู่โมเรียตี จะมีโอกาสได้โผล่มาอีกหรือเปล่าเนี่ย เมื่อจบเหตุการณ์ตัวเราและตัวเราที่เป็นตุ๊กตาก็สามารถคืนกลับมาเป็นร่างเดียวกันได้แบบปกติ น้องสวยเสียของที่ 108 ผู้กล้าเขาเลียนซาเนี่ยทำการรวมตัวกันครบแล้วก็ทำให้นางเนี่ยจำเป็นต้องหายตัวไป แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่นางก็ดีใจที่สามารถเข้าเป็นพวกของเขาเลียนซานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง และสักวันจะกลับมาเข้าร่วมเขาเลียนซานของเอลิซาอีกครั้ง คำแปลเขาให้พวกท่านเนี่ยไปจับกระชายให้ได้นางแหละ และนางก็จากไปโดยการพูดลิ้นพันตอนจบ แต่สมกับเป็นคนที่สวยเสียของจริงๆเลย เอลิซาที่ตัวไม่หายไปเนี่ยจึงกลับมาที่คานเดียด้วยกันกับพวกเราก็เป็นตัวแจกเนี่ยนะ และทำการจัดสร้างเขาเลียนซานคานเดียขึ้น และคนที่เข้าร่วมเขาเลียนซานคานเดียแห่งนี้เป็นคนแรกนั่นก็คือฮู่เหยียนจัว ที่นี่เป็นเขาเลียนซานคานเดียที่เลื่องชื่อว่าเป็นที่รวมตัวของเหล่านักเลงสินะคะ แต่ว่านั่นเป็นเรื่องโกหก จริงๆแล้วที่นี่เป็นสถานที่สุดแสนจะวิเศษที่มีเด็กสาวมังกรที่สนิทสนมกับมนุษย์อยู่ ฉันขอเข้าร่วมได้ไหมคะ ถ้าไม่ให้จะร้องไห้นะคะ พร้อมร้องไห้ออกมาทุกเมื่อเลยค่ะ แน่นอน พวกเราเนี่ยไม่มีทางปฏิเสธเลย เพราะงั้นขอให้กาชาเนี่ยออกมาง่ายๆเถอะนะ ยังจับไม่ได้ <laughs> และส่งท้ายด้วยคำกลอน ขอส่งมอบแก้วทองคำนี้สู่ตัวเธอ โปรดอย่าปฏิเสธเหล้าที่ไหลรินนี้เลย เหมือนดั่งดอกไม้บาน ฝนตกและสายลมพัด ชีวิตของมนุษย์ควบคู่กับการลาจาก แม้กลอนจะเป็นเช่นนั้น บ่งบอกว่าการลาจากเนี่ยเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราก็ตาม แต่อย่างไรก็ดี การที่สามารถได้พบกันใหม่นั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก และก็จบไปเรียบร้อยกับอีเวนต์ฮาโลวีนปี 2022 ของเกม Fate Grand Order นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับฮาโลวีนเลยโว้ย <laughs> ก็ไว้เจอกันในโอกาสหน้าแล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครที่ต้องการจับให้ได้ฮู้เหยียนจวนหรือว่าน้องสุดสีขอเนี่ยก็ขอให้โชคดี แต่อย่าลืมนะ เรามี Road to Seven Lost Belt 6 รออยู่มีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลย อย่าเสียเพชรมากเกินไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า